สวัสดีครับโยกครับผม วันนี้มา Product Review นะครับ เจ้าตัวนี้ครับผม Garmin Fenix 5X นะครับ วันนี้มา Review กลางสวนลุมพินีนะครับผมคนก็ออกกำลังกายไปมานะครับ ผมก็มาอาศัยถ่ายข้างทางนะ วันนี้ก็มา Review ไอตัวเจ้า Garmin Fenix 5X เพิ่งได้รับมาประมาณ 4-5 วันนะครับ ใช้งานแล้วค่อนข้างโอเคมากนะครับ เรื่องของเทคนิคต่างๆ ผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเทคนิคในบล็อกนะครับ เดี๋ยวใส่ URL ของบล็อกให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ อันนี้เป็น vlog อ่ะ มาฟัง Review เชิงการใช้งานจริงดีกว่านะครับ อันนี้ก็หนักประมาณ 1 ขีด 92 กรัม เกือบ 1 ขีดนะ พอๆกับเนื้อ 1 ขีดที่ไม่ได้ทำให้เราอิ่มเท่าไหร่อ้าวไม่ใช่ละ เจ้าตัวนี้นะครับมันทำได้หลายอย่างนะครับ อันนี้เป็น watch face ที่ผมเลือกมา มันมีหลาย watch face ก็คือหลายหน้าตาหน้าปัดนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบเลยว่าชอบหน้าตายังไงนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่ชอบหน้าตานี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีเมนูต่างๆ ให้ปรับนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับดูนะปึ๊บอาจจะไม่ค่อยคล่องมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มานะครับ เอามานะครับ ถ้าผมจะเข้า Watch Face นะครับ ผมก็เลือกได้นะครับ ว่าผมจะเข้าดูเจ้า Watch Face ต่างๆ นะครับ ว่าสนใจหน้าตารุ่นไหนนะครับ สามารถปรับ Watch Face ได้ตามใจชอบนะครับ จะมี Watch Face หลายๆแบบให้เลือกอ่ะนะครับ นี่นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นที่หน้าจอที่เวลาตอนทำสื่อออกไปนะ ตอนโฆษณาเขาจะเป็นหน้าจอรุ่นนี้นะครับ ก็นี่คือ Watch Face ของ Garmin นอกจากนี้ทำอะไรได้บ้างอีกหลายอย่างครับ ถ้าใครชอบเล่นกีฬาต่างๆนะครับ มันก็จะมี widget แอปต่างๆ ใช้ tag นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาต่างๆกันนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะปรับดูการวิ่ง treadmill นะครับ วิ่งบนลู่หรือวิ่งในโลกจริงนะครับ บนพื้นอย่างนี้นะครับ เดินต่างๆ ก็สามารถปรับได้ หรือใครชอบว่ายน้ำชอบสกีชอบกีฬา outdoor ต่างจักรยานนะครับ ก็สามารถได้เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ ชอบ cardio นะครับ ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันว่าชอบกีฬายังไงนะครับ นอกจากนี้ความสามารถที่มันเด็ดมากของรุ่นนี้นะครับ ที่ทำให้ผมตัดสินใจเปลี่ยนจากตอนแรกว่าจะเอา 5 มาเอา 5X ก็คือเรื่องของแผนที่ครับ มันสามารถเลือกแผนที่ได้อะนะครับ ว่าให้มันเป็นเหมือนตัวเจ้า Garmin Navigator ครับ ดูแผนที่รอบๆนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมลองมาดูกันแผนที่รอบๆของสวนลุมพินีนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับอ่ะโหลดนิดนึงนี่ก็จะดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะ zoom in zoom out นะฮะก็สามารถปรับดูได้นะครับ ว่าจะไปทางเส้นทางไหนนะครับ นี่คือแผนที่รอบๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับดูนะ สามารถดูได้แล้วก็นอกจากนี้ สามารถกำหนดเส้นทางให้ได้นะครับ ถ้าต้องการจะวิ่งแต่ ไม่รู้จะวิ่งไหนดีนะครับ ให้ Navigator นำทางได้ Navigator นำทางได้ไง เดี๋ยวผมจะเข้าเมนูนี้นะ แล้วก็ให้ดูว่าสมมติผมต้องการจะวิ่ง round trip ครับผมวิ่งไปกลับสักที่หนึ่ง แต่ไม่มีไอเดียว่าจะวิ่งไปไหนดีนะครับ เรียกว่าจะวิ่งนะฮะ แล้วก็จัดว่า 8 กิโลนะครับ แล้วมันก็จะถามว่า 8 กิโลนะ โอเค วิ่งเส้นไหนล่ะ วิ่งเส้นไหนก็ได้ หรือจะตามทิศทางนะครับ มีเหนือออก ใต้ตก อ่ะ สมมติผมอยากวิ่งไปทิศ เหนือนะกัน โอเค มันก็จะ create เส้นทางให้ครับ โดยเลือกจากเส้นทางที่เรา อยากได้ เมื่อกี้ความระยะทางประมาณ 8 กิโล ดูซิมันจะจัด route ไหนมาให้ผมวิ่งนะครับ อ่ะ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งมัน calculate ก็คือเจ้าตัวนี้มันมี memory ความจำของมันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ โหลด map มาได้นะครับ ไปที่ใหม่ๆก็ให้ไปยืนกลางแจ้งนะ แล้วก็ Navigator ดาวเทียม Navigator ก็ทำงานของมันนะครับ แล้วก็วัดว่าเราอยู่จุดไหน แล้วมันก็ช่วย calculate ต่างๆนะครับ รวมถึงเดี๋ยวระหว่างรอโหลดก็จะโม้ว่ามันสามารถดูได้ด้วยว่าแถบๆรอบเราเนี่ยมี จุดน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ ผมก็สามารถ คำนวณให้ได้อ๋อค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ลองหมวดนี้เท่าไหร่ เพราะปกติเอาวิ่งจับ heart rate ซะมากกว่านะครับ ปึ้ง ปึ้ง นะครับ ก็คือก่อนวิ่งหนึ่งครั้งเราก็จะมากำหนดเส้นทางนี้ครับว่าอยากไปเส้นทางไหน อ่ะ มาละ นะครับ นี่คือเส้นทางที่เจ้า Garmin 5X แนะนำนะครับ มันจะบอกว่าเส้นทางนี้ 7.7 กิโลเมตรนะครับ สนใจไปไหมอ๋อมีแจ้งเตือนจากมือถือผมเข้ามาว่าจะเด้งเข้ามาอย่างนี้นะอ่ะกลับมาคืนที่หมวดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราสนใจก็ดูได้นะครับ ว่าจะไปเส้นทางนี้ยังไง จะวิ่งเลยไหม หรือจะดูแผนที่ก่อนนะครับ หรือจะบอกว่าให้มันบอกเส้นทางว่าไปยังไงกรณีวิ่งไม่เป็น เป็นเส้นทางใหม่นะครับ ที่แบบเราไปต่างบ้านต่างเมืองแล้วเราอยากไปวิ่งดูนะครับ มันก็จะถามว่าจะ ไปทางเหนือ6กิโล6เมตรก่อนนะ แล้วก็มันก็จะบอกเส้นทางเหมือน Navigator ธรรมดาแหละครับผม ก็เป็น อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นอกจากนั้นขอวิ่งออกจากโหมดนี้โหมดวิ่งก่อนนะ นอกจากนั้นครับ Navigator ของเจ้า Garmin 5X เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ แนะนำจุดที่น่าสนใจรอบๆเราได้นะครับ เช่น เราอยากหา เมืองที่อยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆนะครับ จุดบริการน้ำมัน นะครับ ต่างๆ มันก็จะมีข้อมูลให้นะครับ เจ้าตัว Garmin 5X นี้ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของวัด heart rate ปกติอยู่แล้ว heart rate ของรุ่นนี้แม่นยำค่อนข้างแม่นยำครับ ผมวัดเทียบกับ Mi Band ก่อนหน้านี้ผมใส่ Mi Band นะฮะเนี่ยก็ยังใส่อยู่ ผมเอามาเทียบความแม่นยำต่างๆ ก็ ค่อนข้างชนะขาดอยู่แล้ว ใกล้เคียงกับตัว Heart Rate ที่ติดอกนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้มันมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ มันก็จะมีตัว HRM Heart Rate Monitor สำหรับวิ่งนะครับ เพื่อมาติดอกเพิ่มเติมสำหรับวัดข้อมูลต่างๆ เพิ่มได้นะครับ ตัว Heart Rate นี้จะมาสัมพันธ์กับ VO2 Max นะครับ เพื่อให้ข้อมูลการออกกำลังกายของเรา VO2 Max เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอันนี้คือ widget ของมันนะครับ สามารถปรับเพิ่มลดได้อีกนะ อันนี้หน้าตาปกติของผมดูสภาพอากาศ 30 องศา ฝนไม่น่าตกแล้วเพราะเพิ่งตกไปนะครับ วันนี้ดู heart rate ของผมนะครับ เฉลี่ยตอนนี้มันไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้วัดไม่ได้ใส่อยู่นะครับ ดูนี่ครับ VO2 Max นะครับ ก็ดูได้ว่าคุณออกกำลังกายไปมากน้อยอย่างไร อย่างผมตอนนี้อยู่ที่โซน 46 โอเคอยู่นะครับ จะได้ผลดีต้องวัดอย่างน้อย 1 สัปดาห์ ผมยังได้ใช้ไม่ถึงสัปดาห์นะ พอวิ่งเสร็จมันก็จะบอกว่าให้พักกี่ชั่วโมง พักอะไรยังไงนะครับ นี่มันก็บอกว่าต้องให้วัดให้ครบสัปดาห์ก่อนนะ แกอย่ามามั่วนิ่มนะ ประมาณนี้นะครับ รวมถึงถ้ามีตัว HRM ก็สามารถวัดการโยกวัดอะไรต่างๆได้ ก็เดี๋ยวมีงบเดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มนะ จะได้เล่นให้มันมากขึ้น จะได้มา Review กันต่อว่าเป็นยังไง แล้วก็ตัวนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีแจ้งเตือน ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็แจ้งเตือนภาษาไทยของบ้านเราคนไทยเราชอบพิมพ์ภาษาไทยมา อ่ะ ลองดูตัวนี้อย่างอันนี้ SMS OTP ก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ปกติเลยไม่มีปัญหานะครับ ในการแจ้งเตือนภาษาไทยสำหรับใครที่สนใจ ราคาอยู่ที่ 27900 27,900 บาท อาจจะแพงเป็นดูแพง แต่ผมว่าใช้ดูมันก็คุ้มค่านะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการใช้รุ่นถึงขนาดนี้ก็มีรุ่น 5 กับ 5S S small นะครับ หน้าปัดหน้าจอจะเล็กลง 47มิลลิเมตรกับ 3 42 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ 51มิลลิเมตรนะครับ ก็ใครที่ต้องการหน้าจอที่เล็กลงก็สามารถไปดูรุ่นพวกนั้นได้ ราคารู้สึกอยู่ 25,900 กับ 23,500 นะครับ ต่างกันตรงที่มันจะกันมี sapphire อย่างรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น sapphire เลยกันขูดขีดนะครับ ตอนที่ test เนี่ยครับ มีการเอาน็อตสกรูมาขุดๆให้ดูด้วยว่ามันไม่เป็นไรตะปูนะ แต่ผมไม่ได้เอามีตะปูอะไรแถวนี้ก็เลยไม่ได้ทดลองให้ดูนะครับ ใครสนใจลองไปดูได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงใน URL ในบล็อกนะครับ ใต้วิดีโอบล็อกนี้นะครับ ผมก็จะได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมกัน ถ้าใครสนใจไงก็ลองเข้าไปดูกันได้นะ หรือทดลองมาเล่นได้นะครับ คุณภาพค่อนข้างโอเค ติดที่น้ำหนักหนักจริงนะ แต่ตอนนี้ก็คุ้นชินแล้วแหละว่าใช้บ่อยๆก็น้ำหนักโอเคนะครับผม เอาละก็มา Review ให้ดูกันว่าเจ้า Garmin 5 Fenix 5X เนี่ยครับใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้ผมมาสวนลุมแล้ว หลายคนเริ่มมองแล้วว่าผมควรจะไปวิ่งได้แล้ว งั้นเดี๋ยวผมควรจะไปวิ่งแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ต้องจากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ